ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาครับ ดึกๆ ดื่นๆ ถึงคือเก่า <laughs> ซั่วขนมจีนครับมื้อนี้ กับอบหนูครับ พี่น้องเอ้ย ซั่วใส่ปลาร้านัวๆ เบิ่งน้ำปลาร้าเอาครับ ซั่วขนมจีน กับผักชีลาวเนี่ย พี่น้อง มา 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 ข้าวเหนียว น้องเอ้ย กับหนู อบหนูน้อยตัวหนึ่ง พี่น้อง เบิ่งน้ำปลาร้า หนู พี่น้อง พี่น้อง ใส่มือโลดครับ กับผักชี นัวๆ นัวคือเก่า ดึกไปได้ก็นัวครับ ใส่มือโลด น้ำปลาร้าซดเอา เข้ากันขนาดครับ กับผักชีลาว เฮ้ย ซั่วข้าวปุ้น สุดยอดขนาด โอ้ย อบหนู มีหนูน้อยสองตัวครับเมื่อคืน อบไปตัวหนึ่ง ย่างไปหนึ่ง อบอีกตัวหนึ่ง มันขนาด น้องกับข้าวเหนียว ซั่วขนมจีน นัวๆ พี่น้องเอ้ย สุดเลยนี่ โอ้ย พี่น้อง อบหนู ถึงข้าวเหนียว ถึงขนมจีน ใส่ลงไป นู่นเลย น้ำนัวพี่น้อง คัก สุดตัวนี้ โอ้ย น้อง เมนูง่ายๆ นัวๆ ซั่วขนมจีน น้ำปลาร้านัวๆ เอาพี่น้องครับ สุดยอด สวัสดีครับ